รถพรวนดินนะครับ หลังเต่าญี่ปุ่น โรบิ้น ตอนนี้เราเครื่องเสร็จละ เก็บรายละเอียดนิดหน่อย นะฮะ นู่นฮะ บ่งน็อตมั่ง เก็บขัด นี่นะฮะ ใช้น้ำยาขัดแช่ไว้ พรุ่งนี้ก็ล้างอีกทีหนึ่ง <coughs> ทำเผื่อให้คุณลุงคนหนึ่งนะครับ โทรมาจาก โทรมาจากสุพรรณ เขาบอกอยากได้เครื่องตัดไอ้เครื่องรถพรวนดิน แกก็ไม่เห็นรูปด้วยเนาะ เราก็เอาไงดีวะเนี่ย ก็ทำขึ้นมาคันหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะครับ แล้วก็ หมื่นสองห้าร้อยจริงๆหลังเต่าเขาขายกันหมื่นห้าหมื่นหกนะ แต่หมื่นสองห้าร้อยเอาไปส่งให้ยันสุพรรณบุรีด้วยนะ ถ้าเกิดแกเอานะ ทีนี้ทำเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เก็บรายละเอียดนิดหน่อย ล้างทำความสะอาดนะครับ ไอ้ที่ดำๆพื้นๆข้างล่างนี่ก็คือคราบสกปรกจากเครื่องตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้น้ำยากำลังทำงานอยู่ เราก็จะปล่อยให้น้ำยาทำงานไปสักพักหนึ่ง เราค่อยล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะเริ่มเป็นขาวสะอาดใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดเรื่องท่อพ่นสีกันสนิมให้หน่อย แล้วก็บ่งน็อตหน่อยก็ไปพรวนได้ละนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคุณลุงถ้าเกิดได้ดูอยู่นะ อยู่สุพรรณนะฮะ ก็คือหลังเต่าเนี่ยปกติสิบห้าหมื่นไปปลายๆอ่ะนะครับ อันนี้หมื่นสองห้าร้อยนะครับ ก็เพราะคุณลุงไม่ได้เห็นรูป ไม่มีไลน์กันเขาโทรมาให้เอาไปส่งให้ถึงบ้าน ก็ไม่รู้จักบ้านด้วย แต่เก็บเบอร์โทรไว้ให้ละครับ ก็เลย เอามาให้ดูก่อน อ่ะนี่ <coughs> เนี่ยหลังเต่าคืออย่างนี้นะฮะ ก็คือพรวนโรตารี่จะอยู่ด้านท้าย ปกติรถพรวนทั่วไปนี่ใบพรวนจะอยู่ตรงล้อ อ่า แต่นี่หลังเต่า โรตารี่เนี้ยก็จะหมุนกลับหน้าหมุนหลังได้นะครับ เนี่ยมันจะมีเกียร์ให้ เนี่ย เนี่ยรถพวกนี้จะแพง จะ จะมีราคานะครับ นะครับ อ่า แต่ว่าด้วยความที่ <coughs> ลุงไม่เห็นรูปนั่นแหละ นี่คือความเกรงใจนะครับ เวลาลูกค้าซื้อแล้ว แล้วเขาไม่เห็นรูปแล้วเขาไว้ใจเราเนี่ย เราก็ขายถูกไปเอาดีๆให้แกไปก่อนอะไรเงี้ย ไปถึงเขาจะได้ประทับใจ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้ใหม่ เวลาจะพรวนก็กดตรงนี้ครับ ง่ายๆ กดนี้ปุ๊บใบพรวนก็จะทำงาน อ๋อ อันนี้เดิน อันนี้เดิน อันนี้พรวน โทษที อ่ะ เนี่ยโรบิ้น ซูบารุ ประมาณนี้ครับ น่าจะถูกใจนะ คิดว่า จากหมื่นห้าหมื่นจากหมื่นหกเนี่ย ยังไม่รวมส่งเนี่ย เหลือหมื่นสองห้าร้อยรวมส่งเนี่ย ก็น่าจะ ไม่น่าจะผิดหวังนะ โอเคครับ สวัสดีครับ